สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เรามาดู เมโลดี้ไฟเบอร์กันนะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยช่วยอะไรเราบ้างนะคะ เรามาดูว่า วิธีกินกินกันอย่างไรนะคะ เราก็เตรียม แก้วหนึ่งใบนะคะ ถ้าดีก็จะเป็นเช็คก็ได้ใส่กับขวด ขวดน้ำเราธรรมดาเนี่ยมีฝาปิดก็ เช็คเลยก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ อุณหภูมิธรรมดาของห้องนะคะ ใส่ไปสักประมาณ ครึ่งแก้วหรือ สามส่วนสี่ สามส่วนสี่ แล้วก็เท ไฟเบอร์ของเจ้าไฟเบอร์ของเราลงไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นของเมลอนซึ่งแบบ หอมมากนะคะ แล้วก็ทำการคนให้ละลายให้หมดนะคะ คนให้ละเอียด เน้นย้ำว่าต้องคนให้แตกให้หมดนะคะ อ่า รู้สึกว่าคนง่ายนะคะ คนแตกหมดแล้ว น้ำไฟเบอร์ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้นะ แบบนี้คือพร้อมดื่มได้เลยนะคะ ดื่มง่ายมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดื่มกันให้ดูเลยดีกว่า อร่อยมากหอมนะคะ จะมีรสเปรี้ยวนิดๆนะ และ แนะนำว่าถ้าเราชงแบบนี้แล้วปุ๊บ ต้องดื่มให้หมดค่ะ เพราะว่า ถ้าเราดื่มไม่หมด เดี๋ยวปล่อยเขาทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเป็นวุ้นขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ทำการ ล้างแก้วเพื่อที่จะดื่มน้ำเปล่าตามลงไปอีกรอบนึงนะคะ หมดแก้วเลยนะคะ ทีนี้เราก็มารอดูผลกัน หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ หนึ่งก็คือช่วยล้าง ลดอาการท้องผูก ล้างลำไส้ ให้สะอาดขึ้น ล้างสารพิษนะคะ ล้างไขมันที่เกาะตามผนังลำไส้นะคะ เพราะว่าบางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่เคยดีท็อกซ์เลยก็มีนะคะ เรากินอาหารทุกอย่างเข้าไปทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นพวกผัดมันทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่รู้ว่าไขมันพวกนั้นน่ะจะไปเกาะตามผนังลำไส้หรือว่าสะสมมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็จะทำให้ลำไส้ของเราอ่ะ ทำงานได้ไม่เต็มที่ ระบบย่อยไม่ค่อยดี ลำไส้ขี้เกียจ ลำไส้บวม ลำไส้หย่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำงานไม่ค่อยดี พอการทำงานไม่ค่อยดีเสร็จปุ๊บ ส่งผลให้ท้องผูก เข้าห้องน้ำไม่เป็นเวลานะคะ แล้วก็ ส่งผลให้เกิดปัญหาหลายอย่างที่ตามมา ของเสียสะสมในลำไส้มากเกินไป เป็นอุจจาระเก่าเดิม เกิดเป็นกรดแก๊สอะไรส่วนเกินเนี่ยทำให้จุกแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้ปัญหาของโรคริดสีดวงตามมา แล้วคนที่ เอ่อ บอกว่า มากินแบบเนี้ยแล้ว บางคนอาจจะกินยากหน่อย กินพวกเนี้ยแบบเลี่ยนแบบกินไม่ค่อยดี หรือว่า เอ่อ มีอะไรที่แบบง่ายกว่านี้ไหม แบบไม่ต้องมานั่งชง ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ง่ายแบบง่ายมาก เป็นแคปซูลนะคะ ที่เราสามารถไม่ต้องชง ไม่ต้องอะไร เราก็ กินเลย หนึ่งแคปซูลก่อนนอน ก็จะเป็น ดีท็อกเหมือนกันเลย ดีท็อกลำไส้ ล้างลำไส้ ระบบขับถ่ายดีขึ้น ลดอาการท้องผูก ล้างของเสียที่ตกค้าง ที่ลำไส้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเรานะคะ เปล่งปลั่งขึ้น สวยงามขึ้น มี มีน้ำมีนวลนะคะ ไม่แห้งกร้านนะ ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถกินอาหารเสริมหรือว่ากินอาหารหลากหลาย แล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่นะคะ เพราะว่าลำไส้เราสะอาดแล้วการดูดซึมก็จะดูดซึมได้เต็มที่ ได้รับวิตามินแร่ธาตุจากอาหารที่เรากินเข้าไปได้เต็มที่ การดูดซึมทำงานได้ดี มากขึ้นค่ะ ฝากไว้นะคะ ตัวนี้ของเราเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ